สมัดน้อย โบราณจะใช้ฮากสมัดน้อยร่วมกับหัวปลาไหลเผือก ฝนร่วมกับน้ำซาวข้าวกิน รักษานิ่วไตหายดีนักแล กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีสมัดน้อยมาฝากครับผม รสยา มีรสเผ็ดฮ้อน ใส่ฮาก แก้โลหิตอันเกิดด้วยบุพโพ แก้ไข ไข้ผอมเหลือง ใส่ฮาก ต้มดื่ม แก้ไอ หอบหืดครับผม ใส่ฮาก ต้มดื่ม แก้สมเสมหะและขับลมทั้งปวงครับผม ใส่ฮาก ต้น ใบ ต้มห่มแก้ริดสีดวงจมูก ซอยขับเลือดและหนองครับผม ใส่ฮาก รักษาแผลคุดทราดแผลผุพองตามร่างกายครับผม ใบ เปลือกต้น ต้มร่มแก้ริดสีดวงจมูก แก้ไอ ไอเรื้อรังครับผม ต้มดื่ม แก้ปวดคอปวดกระดูก แก้พิษโลหิตในลำไส้ครับผม ทั้งต้น ต้มดื่ม ซอยบำรุงน้ำดี ซอยแก้ดีพิการครับผม ใบ เปลือก ตำพอกแก้คัน ลมพิษครับผม ใบ เปลือก ต้มดื่มแก้อัมพฤกษ์อัมพาตครับผม แก้ผอมแห้งแรงน้อย ต้น ซอยขับพยาธิไส้เดือนครับผม ต้น ต้มดื่ม แก้โลหิตในลำคอ และไส้ให้กระจายครับผม ผล เป็นยาถ่ายแก้ท้องผูกเรื้อรังครับผม ผล มีสรรพคุณแก้คุณอันเกิด อันทำด้วยผมเฮ็ดให้ตกเสียไปครับผม สำหรับมื้อนี้กระผมพ่อโยบ้านคำบงก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบสวัสดีครับผม